เริ่มในสิบห้านาทีครับ คู่นี้ฟาร์มโคนมปักธงชัยไม่ได้ถ่ายสักทีเลยที่จริงได้ถ่ายในตัวนี้แหละ พบกับ ส.เจริญชัยอลูมิเนียมซึ่ง
ไปเล่นไป
ต้องบอกว่า เป็นทีมเจ้าลูกทุ่งอีกหนึ่งทีมนะครับที่ นำนักเตะฝีไม้ลายมือดีๆมา ร่วมทีมได้ อย่าง ถือว่า จะพูดว่าไงดีอะ นักเตะ ดีๆหลายคนครับมาอยู่ที่ส.เจริญชัย บางคนก็ขาประจำบางคนก็เปลี่ยนหน้ามาเรื่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยขาประจำมันจะเยอะกว่า เอาละครับจังหวะนี้บอลส่งตาม ทีมงานจากฟาร์มโคนมปักธงชัยครับปักธงชัยนี่ใช้งานได้เลยตอนนี้ มีรุ่น ยู ยี่สิบสามนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบเอ็ดไม่แน่ใจ
หน่อยพี่ออสตั้งหนึ่งหน่อย
ทีมชาติไทยสองคนเลยปักธงชัย ส่งให้กันยิงอยู่นั่นแหละเอออ่ะเซเว่นเหรอมาตอนนี้ ในรถตู้ ส่งผมใช่ไหม ส่งไอ้ต้าใช่ไหม เพราะว่ามี
ไอ้ยประมาทเขานะเว้ยจังหวะโต้อะ ยอดยืนกกลวน ไปไป ระวัง ไม่ออกนะไม่ออกนะ พุทธก้าวไปหน่อยพุทธก้าวไปหน่อย
โอ้จ้ามาแล้วเด้อของที่ร่วมจ่ายตังค์ด้วยมึง
พุทธดันไปพุทธดันไปพุทธ
ช่วยรีบมาช่วยโนนสูงบ้างเด้อบอลเข้ารอบสิบหกทีมแล้ว เออ โอ้ยไม่รู้ว่านักกีฬาเข้ารอบด้วยกันเลยตอนนี้ เออ อาสรพิษกับสอเจริญชัยนี่ดึงตัวนักเตะกันตั้งรอบแล้ว
ไปพี่ยศ
เอาบอลไปฝั่งขวา
ไม่ไม่ไม่ดิดิ
บอลขึ้นมายังไม่ได้ครับ
อย่ารอพี่ยศอย่ารอ
บอลออก
จังหวะนึง
ด้านหลังต่อ สองตัวครับ
ตามนะพจน์ตามนะ
ผู้เล่นหมายเลข
พอพี่ยศ
ซ้ายครับ บอล แทงขึ้นไปด้านบนยังให้กับเจษฎาภาบอลอยู่ที่ลุกนุ่มขึ้นมา
ออกเลย
เอาไม่ได้ครับเสียบอลแล้วจังหวะนี้เปิดขึ้นมาทางฝั่งขวา
ไป ไปเลย เร็วหน่อยเร็วหน่อยพจน์ทำเร็วหน่อย
โอ้โหจังหวะนี้โดน สกัดไปได้ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยเอาหน่อยเอ้ยพจน์
เอครับหมายเลขหกสิบเจ็ดของทางสเจริญชัยอลูมิเนียม กำลังเขาจะทำอะไรครับกับเขาอ๋อสาธุครับ
เนี่ย หน่อย พจน์กล้าไปหน่อยพจน์กล้าไปหน่อยเอ้ยไม่ต้องกลัว
มาดูกันต่อครับ ห้าทีผ่านไปสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์กับสเจริญชัยอลูมิเนียมกับทางคุณปักธงชัย
ไปไปตามไป
สองคนนี้ปักธงชัยนี่เป็นสีแดงน้ำเงินครับเปิดสกัดได้
ได้
บอลลงได้ครับเอาทางคุณปักธงชัยได้จังหวะนี้โยกเข้าขวา แล้วได้กลับคืนหลัง เกมมาเซตกันใหม่ โอ้โหเปิดบอลยาวๆขึ้นมานุแหมทำท่าจะเตะให้มันถึงครับ จังหวะนี้ ถึงบอกว่าจังหวะสุดท้ายคือทาง ทางด้านของ หัวหน้านุครับออก เอาเปิด เปิดยาวๆขึ้นไปแล้วยังได้ หัวหน้านุสกัดไปแล้วกลับมายังเป็นทางฝั่งของทางคุณปักธงชัย ยาวๆออกไปครับ บอลของสเจริญชัยอลูมิเนียม ทางลงครับ แก้เพชรออกไป มาที่ตะเบนครับ ต่อไปที ทางของสอเจริญชัยเริ่มเคาะออกไปครับโอ้
พดมาพดมา
พาบอลไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแกนไปทางฝั่งขวา
เดินยศเดินหน่อยยศ
หัวไปสุดเส้น ดึงยัดเข้ามาเอาแล้วจังหวะนี้ใส่ขวา ของ
ไปเต้
บอลบอลได้กลับมา
ยศแทงหน่อย
เดินทาง มาที่ผู้ชมชัยครับเปลี่ยนแกนมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด โอ้โหเราให้บอลจังหวะนี้ทำได้ดีทีเดียวครับเก็บบอลได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสี่สิบห้า เก็บของหน้ามุกแล้วโยกพาหนีแต่บอลเราตามจิ้มเข้าไปแล้วซัดลูกนี้ติดตัวที่เวท อีกทีเอ้าชนกันเองครับเอกับนุกนุกกับเอต้องลุกขึ้นมาถ้าคู่ตีมาชนนี่นอนนานเลยครับแต่ว่าถ้าชนกันเองมันจะลุกขึ้นมาไวๆเอาละกลับมาจังหวะนี้ได้บอลออกไปทางฝั่งขวาโอ้โหย้อนไปหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่ที่ทางด้านของสอเจริญชัยอลูมิเนียมโดยเสียบันทางไปทางซ้ายซ้ายแล้วก็ยังได้อยู่หักเข้ามาแล้วไงไอ้นุก
พดมาพดมา
โย ลูกนี้ ไม่ได้ประตูของสอเจริญชัยอลูมิเนียมบอลเปิดบอลยาวๆขึ้นมา มาได้ที่พี่พงศ์ครับมาได้เอมาที่นุก นุกได้บอลแล้วออกไปทางฝั่งขวา กลับคืนมาตั้งเกมกันมาใหม่ครับ ไปที่ แล้วออกไปทางขวา ส่งบอลกลับหลังพาไปพามาครับ พบกัน ทางออกบอลเจ้าของสอเจริญชัยลงไปแล้วซัดลูกนี้แล้ว ตึงซ้ายตึงขวาตึงซ้ายตึงขวาเจ็ดสตาพันไปลูกนี้จับไม่ได้อีดาบอลโอ้โห
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
ยังไม่ได้ครับ ต้อง ลุ้นกัน หลายครั้งหลายคราวครับทางฝั่งของ
โจ คำหน้าไว้โจคำหน้าไว้โจแค่นั้นนะ
ทีมงานจาก สอเจริญชัยอลูมิเนียม ทำได้ต่อครับสอเจริญชัย บอลยาวขึ้นไปแล้วแล้วโอ้โห ยังไม่ได้ออกไป ไปหลังครับแล้วจังหวะนี้ ถึงได้ เริ่มทุ่มเข้ามาครับของ อาสิบปีเลย เอาแล้วขึ้นหลังขึ้นมาอานุ เอายัดเข้าไปตรงกลางเก็บบอลได้แล้วมาทางฝั่งของสอเจริญชัยอลูมิเนียมโยกโยกซ้ายโยกขวาแล้วพาหนีโอ้โหโดนเบียดบัง เอาไว้กลายเป็นฟาวล์ของสอเจริญชัยครับ แต่ว่าแต่พาบอลเข้าไปแล้วโดน ชิดตัวเข้าไปนี่เป็นจุดของฟุตบอลเลยครับเนี่ย เด็กๆที่มาชมเขาต้อง เอาเป็นตัวอย่างครับ คู่ต่อสู้โยกบอลจะพาหนีแล้วใช้ตัวของเขาเก็บบอลเอามาเล่นได้ถือว่า เป็นทักษะ ฟุตบอลเลยครับเอาแล้วมาทางฝั่งขวาแทงขึ้นไปเอาเลยมาแล้วจิ้มอีกทีเอาแล้วเว้ยเอาแล้วโยกเอาแล้วเว้ยเอาแล้วออกซ้ายมาไอ้นุ๊กจับเจ้า
เปียก
โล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 ติดลมติดลม
โจไปดิโจ
เพราะว่าสุดท้ายผู้รักษาประตูของส.เจริญชัยอลูมิเนียมที่ยังไม่สามารถทำประตูขึ้นนำได้ แบบนี้นี่ น่ากลัวครับเอาแล้วครับมาอีกทีของส.เจริญชัยอลูมิเนียมออกมาทางฝั่งขวาแล้วก็ซัดลูกนี้ยิงที่รักษาประตูยังไปได้ครับ
ทางมาดิมึงไปหน้าดิโจ
โอ้โหรักษาประตูของทางด้านทีมงานจาก
ก๊อฟทางมา
ความโค้ชครับปักธงชัยครับ บอลเข้าฝั่งขวา ได้แล้ว เอฟ ซี ของส.เจริญชัยอลูมิเนียมนี่ก็ เยอะพอสมควรนะครับอาจจะเป็น เอฟ ซี ของทางฝั่งทีมงานจากทางโอทปักธงชัยด้วยก็แล้วกันสวัสดีไปทางสองฝั่งของ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ดูต่อครับ
เอาหน่อยดิก๊อฟเอาหน่อยเอ้ย
บอลออกโดย ลูกของส.เจริญชัยครับ เอ
โจครึ่งพอถอยมา
เอาแล้วออกมาไป
ก๊อฟตัวนอกก๊อฟตัวนอก
ทางฝั่งขวาครับ เอาบอลเลี้ยง
ตัดแดงเนี่ย
จี้เข้าหาจี้เข้าหาแล้วออกมาขวาสุดครับ แต่ว่า
รอโจ
ฟุตบอลในพื้นที่
เดินเดินโจเดิน
ชุมชนของทางฝั่งของส.เจริญชัยนี่สามารถทำได้ดีครับ แต่ว่าจังหวะ
หน้าหน่อยหน้าหน่อยเดินของเอง
การตั้งรับของทาง โกดังปักธงชัยนี่ก็เหนียวแน่นเหลือเกินแล้วโยนขึ้นไปแล้วก็วนกลับมาเป็นทางฝั่งของส.เจริญชัยอลูมิเนียมครับได้ทุ่มเล่นต่อ เอาได้ครับกลับมาที่หัวหน้านก
มามา
วางเข้ามาเอ
มามาดิเอ้ย
เอพาเลี้ยงจี้ก็หาจี้ก็ยัดเข้าไปทางไหนลูกนี้ยังไม่ได้ไม่ถึงเจษฎาพันธ์ ออกมาที่ ทางซ้ายยังไหลอยู่ บอลออกมาไม่ ไม่รอดแล้วไปที่ทางฝั่งไอ้หนุ่ม ไอ้ชนครับกลับมาที่เอสุวรรณ ออกไปทางฝั่งขวา ขยับเข้าไปที่ขวาสุดครับ แต่พวกนี้ก็ไปได้ไปติดอยู่ที่บางโคน
ไปดิโจไปดิ
บางโคนนก็เดินสูงไม่ได้ครับเพราะว่าเกมรับก็ต้องแข็งเกมรุกก็พยายามจะทำแต่ว่าไม่ได้แล้วเปิดกลับมาที่เจษฎาพันธ์อีกทีเดี๋ยวก็โดนดักได้กลับมาที่เจ้าเอ
เฮ้ยโจ เอาหน่อย
อีกทีทางฝั่งสนามครับทางด้านนาทีนาทีเปิดลูกขึ้นมาโมชัดแล้วก็โอ้ยเสียดายกลับมายังได้อยู่ที่พลพลเอกพลแล้วก็ ขึ้นเข้าไปทางฝั่งขวาครับนุก ไม่ได้ก็เคลียร์กลับมาที่เจ้าเอครับ
เดินดิโจ
เจ้าเอนาทีมองแล้วแต่ซ้ายก็ยัง เข้าไปครับแล้วพลิกจังหวะนี้ของเทปแล้วก็เจษฎาพันธ์จังหวะนี้บอลติดมือผู้รักษาประตู โอกาสที่จะ ซัดให้เป็นประตูยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้เสือเอาหน้าพี่ได้ด้วย
สอเจริญชัยบุญจาเวียนครับ ที่ผ่านมาใน รอบ ยี่สิบสี่ทีมนี่
โจพี่ไปพี่โจ
เอาชนะได้บอลลูกที่จุดโทษ เปิดขึ้นไปครับด้านบน เจบอลลง ของสอเจริญชัยครับส่งไปทางฝั่งซ้ายเก็บบอลได้แล้วแล้วแต่โอ้โหติดบล็อกอีกมาที่นุ
ไอ้เม่นตรงกลางเม่นประคองเม่นอย่างนี้
นุ กลับคืนมาตั้งที่นาที ตั้งตัวกันใหม่แล้วขึ้นมาก็จ่ายบอลไม่ถึงเอาละครับ
ไปไปไป พาไปก่อนพี่พาไปก่อน
จังหวะนี้ของ
ไปดินู่นทีไปดิ
ตรงใช่ครับโอ้โหเอกชัยเจอดันเบียดมาแล้วก็
ตายโดนเลย
ได้
ลงเอง
บอลลงไปสนาม
บังบอลบังบอลก่อนไม่เป็นไรช่างมันพี่สวย
เริ่มต้นมานี่ อยากที่จะได้ประตูในเกมนะครับแต่ว่า
เฮ้ยข้างเอ้ย
ถ้าเป็น ลูก ลูกที่จุดโทษนี่ก็ไม่รู้จะยังไงครับ ออกยังไงก็ถ้า ที่ประตูแบบนี้ยังได้อยู่ที่โคนมปักธงชัยหักกลับมา
สวยน้อง ชนหลังแรงนะ
ทีมงานเป็นของทีมงานจากคนปักธงชัยเปิดออกไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็ แม่ เป็นบอลออกครับ
โพสเอาหน่อยเฮ้ยโพสเอาหน่อยเฮ้ยมึงอะ
ทุ่มเข้ามา นุ มานุครับให้มาตรงกลางแล้วออกไปที่แฮร์รี่ซีเมนแฮร์รี่เข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็เจษฎาเจษฎาแม่ยังไม่ได้ครับกลับมาที่
กลางโล่งครับ
ขวาสุดขวาสุดพี่ขวาสุดหน่อยเม่น
ไปที่ ขวาครับส่งเข้ามาของ
พี่กล้าเลยพี่กล้าเลยพี่กล้าเลย
คนปักธงชัย
ว่างเยอะเลย ยอดนะพี่
เทนจี้ไปเทนยิงเลย
เฮ้ย
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นนิดเดียวเอง เต็มที่
เม่น
ไปต่อครับ คะแนนขึ้นมาด้านบน แต่พลิกแล้วแล้วซัดซ้ายลูกนี้ก็
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เป็นบอลออกครับ
มา เฮ้ยไม่ไหวเปลี่ยนมา
เป็นตัวของ โคเนส
โอ๊ตไม่ไหวเปลี่ยนมา
ออกไปทางฝั่งขวานาที เดี๋ยวทางขึ้นมาเรื่อยเลี้ยงล็อก
วิ่งเลยนะตัวหนึ่ง
ฝั่งซ้าย
ฝั่งนี้โล่ง
แล้วก็มา
มาตามมาเลยนายปล่อยไหม
แล้วก็ซ้าย
พดเลยมา
พงศิระพงศ์กลับไปซ้ายสุดเอาแล้วก็พีมพีมยัดเข้ามาลูกนี้ก็ บอลออก
พิมพ์ใจเย็นน้องพิมพ์ให้ง่ายพิมพ์
หลังไป
ไปเลย
กล้าไม่มีคนพี่ไม่ต้องเร่งพี่เซตได้เซตได้เซตได้
สองนาทีอีกสองนาที
บิวได้บิวได้
เฮ้ยไปสุดเลยเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งพี่ยอดแกพาไปได้อยู่แล้ว
ไอ้บอยค้ำเลยไม่ต้องลงมาบอยค้ำเลย
พี่ระวังตัวหลังด้วยนะ
โอ้
ประตูขึ้นมาของทางฝั่ง สามคนนปักธงชัยครับ
ได้ได้เชื่อใจมั่นใจ
เปิดยาวขึ้นมาก็ หมายเลขเอครับก็สกัดกลับไป ผมแค่ก็
เออโทษครับพี่ลบนี่กล้องครับนะ
โดนซุกไปทีนึง นาที อัดโด่งๆกันขึ้นไปก่อนนะครับ สุดท้ายครับโอ้โห คนปักธงชัยเอาแล้วมาบอลมาเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายกับประตูแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นที่นาที หรือที่ ทางผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับประพัฒน์ประพัฒน์มาที่ประทีประพัฒน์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 กดเข้ามาด้านในครับพัฒน์ ได้โยแทงขึ้นมา พัฒน์ผู้เล่นแล้วก็
กาหนึ่งหนึ่งไปเลยหนึ่งหนึ่งไป
แล้วก็ประตู แล้วก็
จี้ไปเลยเอาไปเออไปไปไป
แล้วก็จะคัดไปเข้ามาได้
บอยให้ดิเออ โอ้โห
ไม่ต้องรีบเป็น
แล้วก็ตรงนี้เดียวครับของทางทีมงานจาก
ต้องรีบแล้ว หมดแล้ว
มันเล่นง่ายๆเฮ้ย
ทีหนึ่งนาทีหนึ่งแล้วทดนาทีหนึ่ง
คนปักธงชัย ในช่วงท้าย
คนไม่ต้องวิ่งเยอะ
ใช้ว่าได้เลย
หมดแล้ว
เปิดยาวขึ้นมาครับแล้วผู้สกัดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับต้องวัดกันที่ลูกที่จุดโทษครับ ไอ้จ้าอย่าเพิ่งมาเอานะของอ่ะเดี๋ยวให้ลูกจุดโทษเสร็จก่อน แข่งกันไปครับคุณผู้ชม ตอนนี้สอเจริญชัยกับฟาร์มโคนมปักธงชัยนี่ยิงก่อนนะครับเอาหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ลูกนี้ก็ขึ้นนำก่อนครับฟาร์มโคนมปักธงชัย ต่อไปครับสอเจริญชัย เรียบร้อยครับตีเสมอได้ของสอเจริญ
เล่นหมดแล้วครับ
เจษฎาพันธ์ขอเซฟเองเลยครับ
แม่งเพื่อนไปตรงนี้ผมวิ่งเข้า
กัปตันปอน ขอเซฟเองเลยเนื่องจากว่าไอ้เบนซ์เจ็บ
จะยิงหกคน
โอ้โห
เอาเลยน้อง
ความต่างของสอเจริญชัยอลูมิเนียมส่ง
ไม่เป็นไรพี่เป็นไร มันต้องเรียกกันแบบสมมติยอดพาไปดิใช่ไหม
นาทีครับ เข้ามารับหน้าที่สังหาร
ไอ้นู่นต้องเรียกฝั่งนู่นมันต้องมันต้องเรียกถ้าไม่เรียกไม่ได้กินหรอกแล้วก็ก้มหน้าไปอย่างเดียว
เอาประตูตีเสมอก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าล่วงอะต้องเรียกเลย เฮ้ยเต้ไม่จ่ายผมผมยังไม่นั่นเลยเพราะว่าฝั่งนี้มันโอกาส
ลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ
เกินไป
ฟาร์มโคนมปักธงชัยครับ เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าของฟาร์มโคนมปักธงชัย วัดกับ
เก่านี้ขาวจ้วนตาสีใหม่ดิ
เจษฎาพันธ์ครับ
ตาสีใหม่แล้ว คุณกล้าไม่ได้หรอก เอ้ยช่างอ่ะ
ลูกนี้ก็ยังได้อยู่นะ น้องสอเจริญชัยครับ
เออคนเรียกหลายผมก็ใจอยู่แกดูตัวใกล้แล้วจ่ายง่ายกันนะ
ตัวพัดครับ
ถ้าพี่ตัดผมได้รุดเลย นิดเดียว
เพราะว่ามันเป็นสนามใหญ่ด้วยไง
ใช่สนามใหญ่
โอ้ยแต่ตีมันนะ
ไม่เป็นไรเราก็เต็มที่
สุดยอดแล้ว ยอดโดนหลายลูก
เขาเก่งก่อน
ดีนะคิดมัน
ไปออกเลย
ต้นข้างต้นข้างต้นข้าง
โอ้โหไปถูกแต่ว่าบอลมันแรงครับ
มั่นใจไม่เป็นไรใครกัน
น้องมันอุตส่าห์เดินไปยังมั่นใจไปเรียกคนอื่นตาย
ต่อไปครับ
เดี๋ยวเขาพากันเรียก
เอาเลยมั่นใจ
ปักธงชัยหมายเลขสิบห้า
จุดสองเอง
เอาละ
มั่นใจทุกคนอ่ะใครไปยิง
กัปตันปอนใส่ถุงมือละ เอาจริงเลยใช่ไหม เออ ประตูตัวจริงมันเจ็บตลอดเลยไอเบนไอเบนมันไม่ค่อยสมบูรณ์หรอก
น้ำก่อนได้เปรียบเลยครับ
ตรงนี้มันใจครับ
เฮ้ย
โอ้โห
นั่นแหละกดดันเขาก่อนแล้ว
ไป จากส.เจริญชัยอลูมิเนียมเอ้าขออภัยใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด เอ่อ
เขาคือใครใช่ไหม
มีคนบอก เค เอฟ ซี โยเงินแสนครับไม่มาแล้วนะครับโยเงินแสน
โอเคโอเค
เขาไปเขา
ขามคาน ไม่ขามคานมาเป็นเซต
เติมลมแล้ว
ขึ้นในจุดสองใช่ไหมนี่ จุดสอง ถ้าถ้าถ้าขับไปเรื่อย จุดนี่แหละไปเรื่อย
ตัวไปยิง ใช่เพราะว่าเขาใส่เต็มแรง
เขามึงเยอะ
เขา
ลูกนี้โอ้โห
ยิงก่อน
ฟาร์มโคนมปักธงชัยครับ
เมื่อไหร่จ้องแจ้งเด็กยิงของจบจบ
ทำดูเฉยๆ
ฟาร์มโคนมปักธงชัยยิงก่อน จุดสองยัง แล้วก็
มันยิงเปลี่ยนสองฝั่งมันมันอยู่ในเกียร์ มันปีนเลยยิงกัน
เบอร์สิบหกครับ
เป็นเพลแล้วเป็นเพลแล้วลุงไง
โยธิน
ไม่ยิงมุมฝั่ง
ชัยภูมิ
พี่จูถ้าถ้าเป็นเซตไปเคสวิ่งขัดเฉยเลย
ถ้ามันลังเลหน่อย
ข้างกูถอด
ว่าที่สองใหม่ๆยิงโทษยิงโคก
ชม
เป็นจัดงาน
ยิงสิบเอ็ดคน
เดินเดินเลาะๆเรียบๆ